ถ้าเป็นนครสวรรค์5เนี่ย ขอเป็นในนา
อ๋อข้าวโพดหลังนา
นครสวรรค์5เนี่ย คือถ้าเรานั่นออกมาแล้วเนี่ยคือจะต้องคือเป็นข้าวโพดอายุสั้น แค่เก็บเกี่ยวแค่95วัน แต่ถ้าเป็นนครสวรรค์3นครสวรรค์4จะอยู่ที่115ถึง120 วัน
ข้าวโพดดอยนะ
ถ้าอยู่ข้างบนก็ได้
ของพี่ปลูกด้วยไหม
ข้าวโพดดอย
พี่ปลูกค่ะ คือของพี่เองพี่จะไม่ซื้อพันธุ์ตลาดเลยนอกจากซื้อมาเปรียบเทียบ ของพี่อ่ะก็จะเห็นกลุ่มพี่เมื่อกี้คือพี่คำรณ พี่คำรณเขาจะดีสมาชิกกลุ่มทุกคนดีกว่าพี่ คือไม่ต้องไปซื้อของเอกชน แต่พี่ต้องซื้อเพื่อเอามาเปรียบเทียบกับของเราทุกปีเรื่องผลผลิต แล้วการดูแลพี่จะไม่ได้เลือกปฏิบัติเหมือนกัน
อืม
จะใส่ปุ๋ยจะฉีดยาจะอะไรก็ช่างก็จะต้องทำให้เหมือนกัน
อย่างเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกในนากับปลูกบนที่ดอนเนี่ยของพี่มีทั้งสอง
มีค่ะ
พันธุ์ใช่ไหมพี่
มีทั้ง3,000ค่ะ
มีพันธุ์แรกคืออะไรฮะ
มีนครสวรรค์3นะ
จุดเด่น
จุดเด่นของนครสวรรค์3ก็จะมีตรงที่ว่าลำต้นแข็งแรง แล้วก็ต้านทานโรคนะคะ แล้วก็อายุการเก็บเกี่ยว ก็จะสูงและน้ำหนักดี
น้ำหนักดี
น้ำหนักดีสีก็จะสวยสี
เน้นปลูกในพื้นที่ราบหรือ
ที่ราบแล้วก็ที่สูงได้
ได้ทั้งสองแบบใช่ไหมพี่
ได้ค่ะ
ปลูกในนาก็ได้
ค่ะ
ปลูก
ปลูกบนดอยก็ได้
บนดอยก็ได้
แต่ว่าคือถ้ามีจุดดีก็ต้องมีจุดด้อย
ครับ
แต่ถ้าเลย120วันไปแล้วเขาจะขาดคอตรงรากอะค่ะ ตรงกอกระจายจะมีอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ามันซุ้ม
อ่าครับ
ตรงเนี้ยเขาจะขาดเลย
อยู่เป็นซุ้มอยู่
นี่คือจุดด้อย
อืม
นะคะ
แล้วถ้าขาดผลเสียนะครับพี่
ผลเสียก็ต้องลงไปเก็บเองเพราะรถเกี่ยวจะเกี่ยวไม่
อืมมันล้ม มันล้ม
อ๋อมันล้ม
ได้
มันล้ม
คือมันล้ม
มันล้ม
แต่ฝักอะไรไม่ได้เสียหาย
อืมอืมครับ
ค่ะ แต่แล้วถ้าเป็น95วันของนครสวรรค์5ข้อดีของนครสวรรค์5ก็คือจะต้นใหญ่ พวกรากพวกลำต้นใหญ่ๆฝักก็จะใหญ่แล้วก็
ครับ
คือแป้งก็จะดีน้ำหนักไม่หนีกันแต่
อืม
จุดด้อยก็คือ ต้นก็จะล้มเร็ว แต่เปลือกก็จะแข็ง
ต้นล้มเร็ว ครับ
ไม่เหมาะสำหรับเก็บเกี่ยวด้วยแรงงานคน เพราะเปลือกจะหนาและเปลือกจะแข็ง แต่ก็ฝักใหญ่ แต่นครสวรรค์3นครสวรรค์4เนี่ยใช้มือคนเก็บเกี่ยวเนี่ยเปลือกบางหักง่าย
อืม
ค่ะเนี่ยคือจุดด้อยจุดเด่นเขามีทั้ง2,000
ก็ลองได้เนาะ
ลองได้ค่ะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าจะปลูกในนาจะเร่งทำถั่วทำอะไรอย่างนี้ แบบคนที่ปลูกในนาจะเร่งทำข้าวทำนาอย่างเงี้ยก็สามารถใช้นครสวรรค์5
อ่าครับ สูตรปุ๋ยเท่ากันไหมพี่
เหมือนกันหมดค่ะ
เหมือนกันหมดเลย
ค่ะ
ใส่ปุ๋ยสองครั้ง
ใส่ปุ๋ย2 ครั้ง3 ครั้งแล้วแต่ ทุนเรา
ครั้งแรกเราไปใส่ตอนไหนนะพี่
ครั้งแรกก็ตอนหยอดไงคะพร้อมหยอด
หยอดเมล็ด พอพร้อมหยอดเลยรองพื้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะรองพื้นค่ะ
อ๋อรองพื้น
แล้วก็พอได้สัก20 วัน25 วันเนี่ย เราก็ใส่อีกรอบนึง แล้วถ้าเรามีทุนพอ ก่อนออกดอกอ่ะ สัก45 วัน50 วันเนี่ยเราก็พรมยูเรียอีกสักไร่ละ10 โล15 โลก็ได้
ต่อรอบเราใส่ประมาณสัก10 โลต่อไร่ไหมพี่ต่อรอบไหม
รอบนึงถ้ารอบสองต้องเยอะหน่อยค่ะขอ30 โลแล้วกัน
อ๋อรอบแรก10 โล
รอบแรกเนี่ย35ละ
รอบแรก35 รอบสอง
รอบสองขอสัก30หรือ35ต่อไร่
อืม เอาเฉลี่ย35เลย
แต่รอบถ้าเราใส่ขนาดนี้แล้วรอบสุดท้ายไม่ต้องใส่ละพอ
พอละ
เดี๋ยวมันจะทิ้งไปเฉยๆใส่ให้ปุ๋ยให้ถูกช่วงถูกเวลาถูกความต้องการ
อืม
เท่านี้ข้าวโพดนะคะ
รอบสองเรา ดูระยะ แบบไหนพี่ ที่สมควรจะให้ปุ๋ยรอบสองเนี่ย
ก็ดูที่ระยะวันค่ะ
อ๋อดูนับวันได้เลย
อายุวันที่เราหยอดไปนะคะ
อยู่ที่อายุเท่าไหร่พี่
ค่ะข้าวโพดเรา
รอบสอง
20ไม่เกิน25
ไม่เกิน25 วัน
ค่ะ เพราะว่ารอบแรกที่เราใส่รองพื้นไปเขาจะเริ่มหมดละ ปุ๋ยเขาจะหมดละ
อืม ประมาณ 25วันนี่ปุ๋ยหมด
เขากินจะหมดละ หมดละ
ต้นนี่สูงประมาณเท่าไหร่พี่ 25 วันเนี่ย
ก็ประมาณหัวเข่าได้ค่ะ หัวเข่าหรือเลยหัวเข่านิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็เป็นเทคนิคการใส่ปุ๋ยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเทคนิคอย่างอื่นมีไหมพี่นอกจากใส่ปุ๋ยให้น้ำ
ก็ใส่ปุ๋ยก็ดูถ้าเราทำช่วงฝนเราก็ต้องดูนิดหน่อยว่าถ้าอย่างกับฝนชุกเราก็ลดยูเรียลง เพิ่มปุ๋ยสูตรขึ้นมา
อืม
เพื่อไม่ให้เราคือต้นสูงอะเราไม่ได้ขายต้น
เราขายฝัก
เราขายฝักขายน้ำหนัก
อืม ต้องดูสัดส่วนปุ๋ยดีๆด้วย
ใช่แล้วเวลาเหมือนกับว่าถ้าต้นสูงป้องมันก็จะสูงใช่ไหมป้องเขาต้นข้าวโพดอะข้อเขาอะ
ครับ ใช่ครับ อืม
สูงไปแล้วถ้าเกิดลมแรง
หัก
ก็หัก
คือต้องคุมปุ๋ยด้วย
ต้องคุมปุ๋ย แล้วก็ดูว่าคือข้าวโพดพี่อะ พี่ไม่เคยให้ข้าวโพดพี่สูง
ไม่เคยล้มเลยแปลงพี่
ไม่ล้ม ตอนแรกๆก็ล้มก่อนที่จะมีความรู้ ค่ะ
อ๋อ
แต่พอเรามาได้ความรู้หน่วยงานพากรมวิชาการพาผู้รู้มาอบรมมาให้เราอย่างเงี้ยมาให้ความรู้เราอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะลดยูเรียลงพี่จะไม่เน้นยูเรียเลย
ระยะความสูงเท่าไหร่ถึงจะพอดีพี่
พี่ก็
ประมาณสัก
พอท่วมหัวพี่แค่นั้นแหละไม่เกินนี้
ท่วมหัว อ่ะพี่ลองยืนหน่อย่
พอพี เป็นคนไม่สูง <laughs> พี่เป็นคนไม่สูง
ประมาณ
เนี่ยค่ะพี่สูงแค่เนี้ย155 156แค่นั้นค่ะ
ตั้งสัก1.60 เมตรเนาะ 1.60 เมตรพอดี
เมตร 60 นั่นแหละ คือถ้าเราอย่าไปเน้นสูงเพราะเราไม่ได้ขายต้น
อืมครับ
แต่ถ้าเราเน้นว่าเราจะไปขายเป็นอาหารสัตว์
แล้วก็ใส่ไปเลยยูเรีย
เราใส่แต่ยูเรียไปเลยอย่างเงี้ยได้ค่ะคือของพี่พี่จะเน้นคือถ้าต้นสั้น
อืม
ป้องจะสั้น ป้องจะสั้นกินไประยะมันไม่ไกลเห็นไหมถ้าป้องยาวมันก็ระยะสูงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราแค่นี้ก็ถึงฝักได้เร็วอย่างเงี้ยค่ะพี่เน้นประหยัดไงคะ
การรดน้ำเรารดทุกวันไหมพี่ หรือดูจากความชื้น
การรดน้ำดูจากความชื้นค่ะอย่างน้อยก็ประมาณ3 วันรดต่อครั้ง 3วันครั้งก็ได้ค่ะ
3 วันครั้งหนึ่ง เวลารดห่างใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงพี่
เวลารดต่อล็อต
อ่า
ต่อล็อกนะคะ
ครับ
พี่จะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนี่คือเต็มที่ละ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
เยอะละ บางรายเขาจะแค่20 นาที แต่คราวนี้พี่ลดเพื่อให้ซึม พอซึมไปเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยเขาจะถึงรากแล้วพี่ต้องการให้ดินเย็น ถึงอากาศข้างบนจะร้อนจะลม แต่ข้างล่างเราเย็น
น้ำพุ่งใช่ไหมพี่
ใช่ พี่ใช้น้ำพุ่ง
น้ำพุ่งดีดีที่สุด
มัน ดีที่สุดละ ถ้าสปริงเกอร์มันจะแรงแรงเกิน
อืมครับพี่
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากสำหรับเทคนิคต่างๆเนาะ
ค่ะ
แล้วการมีอย่างอื่นอีกไหมพี่เทคนิคเคล็ดลับการปลูกข้าวโพด
เคล็ดลับเหรอ ยังไงดีล่ะ <laughs>
ข้าวโพดเป็นพืชที่ชอบน้ำ
อ่า
ที่ชอบแล้ง
ก็ไม่ถึงก็ชอบ ไม่ชอบน้ำมากแล้วก็ไม่แล้งมากอะค่ะเพราะ
อ่าชอบพอดี
ค่ะเพราะว่า
แล้วเรื่องพวกเชื้อโรคอะพี่
เชื้อโรคนี่คือเราเป็นเกษตรกรนะคะยังไงเราก็ต้องลงแปลงทุกวันอยู่แล้ว
ที่ต้องระวัง เอาต้องตรวจแปลง
พาอีเงาไปเหยียบไร่ทุกวันทุกวัน
โรคที่เจอ
โรคที่เจอก็จะมีแค่หนอนนะคะช่วงนี้เดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยค่ะจะมีหนอนพอเราเริ่มเห็นเนี่ยแต่จริงๆแล้วอะพี่จะไม่เคยให้หนอนลงก่อน
เราสังเกตยังไงอะพี่
เราก็เดินไปในไร่เราบ่อยๆใช้เวลาว่างเราเนี่ยเดินไปเช้าๆเย็นๆเนี่ยค่ะไปไร่แต่ขอให้ไปแต่เช้ามืดเราจะเจอศัตรูพืชเจอโรคแมลงดีตอนเช้าเราจะเห็นได้ชัด
ครับ ถ้าสมมติว่ามันมีหนอนลงนี่เราสังเกตยังไงพี่
ก็จะมีเขาก็จะมีไข่เราก็จะเห็นไข่หนอนแล้วเริ่มใบ
พี่เห็นยันไข่ไข่ผีเสื้อเลยเหรอ
ใช่เราก็จะเริ่มเห็นใบข้าวโพดเราเริ่มไม่สวยแล้วนะเป็นพุนแล้วนะใบเริ่มเป็น
อ๋อเริ่มเป็นรอยกัดใช่ไหมพี่
เยื่อขาวๆ ใช่ค่ะตอนนั้นเราก็รีบใช้ชีวพันธุ์คือใช้ตัว BT
อืม
BT ของพี่พี่จะซื้อแบบเป็นซอง
ครับ
หนึ่งซองใช้นมแลคตาซอย18กล่อง
อืม
หมักไว้3 วันแล้วก็เอาไปฉีดพ่นอัตราส่วน20ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรและ
BT
BT เป็นเชื้อเหมือนพวกเชื้อไวรัสอะค่ะ
อ๋อ
แล้วเหมือนกับพอเราไปฉีดปุ๊บเนี่ยมันเขาก็ยังไม่ตายทันทีใช่ไหมคะเขาจะทำให้เป็นเหมือนอัมพฤกษ์อัมพาตไปไม่ตายแต่กินอะไรไม่ได้แล้วเราฉีดไปเช้าเนี้ยเช้าพรุ่งเนี้ยเขาจะกินอะไรไม่ได้แล้วตัวเขาจะเริ่มอืดเป็นป่องป่องป่อง
แล้วถ้าอยากซื้อ BT ไปซื้อที่ไหนพี่
เอาซื้อจากที่พี่เลยค่ะ
อ๋อติดต่อพี่แก่เลย BT ขายยังไงครับพี่
ได้ค่ะ ฮะขายลิตรละ100ค่ะสามารถเอาไปขยายต่อได้
อ้าวมันเป็นน้ำใช่ไหมพี่
มันเป็นซองเป็นผงค่ะแต่พี่จะเอามาหมักกับนมแลคตาซอยอย่างที่พี่บอก
ครับ อ๋อก็คือผสมเสร็จแล้ว
ค่ะ
ขายแบบผสมเสร็จเนาะ
ขายผสมเสร็จแต่ว่าถ้าซื้อพี่ไปลิตรนึงเอาไปขยายก่อนจะไปขยายได้5 ลิตรหนูก็ไปซื้อนมแลคตาซอยอีก18กล่องบวกหัวเชื้อที่ซื้อพี่ไป1 ลิตรก็ไปบวกกันก็จะเป็น6
อืม
ลิตร
ครับ
6 ลิตรได้6 ลิตรปุ๊บหนูก็แยกไปเลย1 ลิตรหมักไว้ได้3 วันแบ่งไว้เลย1 ลิตรอี 5 ลิตรนี่อี5
เอาไปต่ออีก
ลิตรนี่ใช้ไปเลย
เอาไปใช้ครับ
พอใช้อี5 ลิตรจะหมดแล้วเอาลิตรเนี้ยไปขยายไปซื้อนมมาอีก18กล่องถ้าไม่ซื้อนมแลคตาซอย18กล่องกล่องละ300ซีซีนะคะ
ครับ
ก็ไปซื้อน้ำเต้าหู้มา5 โล
อืม
ซื้อน้ำเต้าหู้มา5 โลแล้วก็ซื้อน้ำตาลทรายแดง1 โลเพราะน้ำเต้าหู้ที่เราซื้อกินจะไม่หวาน
อ๋อก็คือแบบ ไม่เน้นความหวานของพวกน้ำนมใช่ไหมพี่
ต้องใช้
มันเหมือนนมถั่วเหลืองใช่ไหม
ใช่ใช้นมถั่วเหลืองแต่จะใช้นมวัวนมอะไรพวกนี้ไม่ได้นะคะ
อ่าใช้นมถั่วเหลือง อ๋อต้องนมถั่วเหลืองอย่างเดียว
ต้องนมถั่วเหลืองจากนมถั่วเหลืองเท่านั้นค่ะ
BT เนาะ
ค่ะเป็นเชื้อ BT ค่ะ
แล้วสมมติว่าเราถ้าเราไม่ใช้อ่ะพี่
ถ้าเราไม่ใช้ก็ต้องใช้เคมี
มันเสียไหม
ถ้าเราไม่ใช้ไม่เสียแต่ต้องปิดให้มิดชิดแล้วก็ต้องใช้ภาชนะที่ทึบแสง
อืมห้ามโดนแสงใช่ไหมพี่
ห้ามโดนแสง
เก็บไว้ได้นานไหมครับ
ก็เก็บไว้ได้นานค่ะเป็นปีก็เก็บได้
นมไม่บูด
ไม่บูดไม่เสีย อาจจะแค่แยกชั้นแล้วก็คนๆกวนๆไป
อ๋อก็สามารถเป็นหัวเชื้อได้
ไปทำเป็นหัวเชื้อ เนี่ยค่ะ ที่พี่ใช้
ก็สั่งเก็บปลายทางได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
โอเคก็โทรมาได้เลย
ได้ค่ะเบอร์เดิมค่ะ
เบอร์เดิม
<laughs>
<laughs> มีอย่างอื่นไหมพี่
ก็มีค่ะมีอีกหลายตัวก็
นอกจาก BT
BT ก็จะ BT เนี่ยคือหัวเชื้อชีวพันธุ์จะขยายได้ทุกตัวนะคะก็จะมีไตโคโดมาในเรื่องของสารเชื้อรา
ของพี่ก็ใช้อยู่ไหมพี่
พี่ก็ใช้อยู่เชื้อ
ใช้ช่วงไหนครับ
รานี้พี่จะไปลดดินนะคะ
ให้ทางน้ำ
ให้ทางดินค่ะ
ทางน้ำพุ่งเลยไหมพี่
ทางน้ำพุ่งก็ได้ค่ะ แต่ว่าตัวของชีวพันธุ์เนี่ยจะบวกกันไม่ได้
ห้ามผสมกัน
ห้ามผสมกันเลยเพราะว่าจะด้อยกันไปเลยเพราะว่าเชื้อราเนี่ยไตโคโดมาจะไปกินเขาสมมุติคนนี้พี่หมัก3ตัวเลยพี่หมักไต BT
ครับ
พี่หมักไตโคโดมาแต่พี่เอาถังวางไว้ห่างกันขนาดนี้ BT ไม่เหลือเลยค่ะโดนตัวนี้มากินหมดละ
อืม
กินเชื้อ
อ่ะอันนี้ผมเห็นเขียวๆนี่ใช่ไหมพี่ เชื้อไตโคเดอร์มาไหม
อันนี้ไม่ใช่นี่เป็นสีผสมอาหารท้าไว้เพื่อให้รู้ว่าไม่ใช่คือตัวผู้ค่ะ
<laughs> อ๋อ อยู่ประมาณนี้มันเป็นเชื้อราสีเขียวเนาะ
ใช่ค่ะเป็นราเขียวค่ะ
ไตโคเดอร์มา ราเขียวนี่เก่งทางดิน
ค่ะก็เก่งแล้วก็ได้หลายๆอย่างโคนเน่ารากเน่าค่ะยอดเน่าก็ได้นะคะหรือเราจะเอามาฉีดพ่นก็ได้ค่ะ
พวก โคนเน่า อืม
ตัวของพี่เองถ้ามีสารชีวพันธุ์พี่จะมี3ตัวก็จะมีตัว BT ฆ่าหนอนนะคะ แล้วก็จะมีไตโคโดมาเชื้อราแล้วก็จะมีบิวเวเรียบวกเมไทลิเซียม
อืม
ค่ะเมไทลิเซียมเนี่ยก็จะมาฉีดรวมกับ
ของพี่ก็มี
BT ได้ แต่มีไตโคโดมาตัวเดียวที่บวกกับอะไรไม่ได้เลย
ห้ามเข้าพวก
ค่ะ แล้วถ้าตัวนี้เอาไม่อยู่ละ2ตัวนี้บวกกันแล้วยังมีทั้งหนอนยังมีทั้งเพี้ย
ครับ
ไม่ต้องใช้เลย ก็มาใช้สูตรพริกแกง
อืม
พริกแกงครึ่งกิโล
ครับ
พริกไทย20 บาท
พริกไทยป่นเนี่ยนะ
พริกไทยเม็ด20 บาทนะคะต้นสับเสือ1กำมือ
อ๋อพริกไทยอ่า
ฝักคูณ5ฝัก พริกแกวสด20 บาท มาปั่นรวมกัน ทุบรวมกันฝักคูณนะทุบก่อน
อืมครับ
แล้วก็ตำแล้วก็เอาไปต้มน้ำให้เดือดต้มน้ำให้เดือดน้ำเนี่ยประมาณ10 ลิตร พอน้ำเดือดเราก็เททุกอย่างที่เราทำไว้เมื่อกี้สับเสือก็สับให้ละเอียดฝักคูณทุบให้แตกละเอียดพริกแกงพริกแจวพริกไทย เอาไปต้มต้มให้สุกดีสัก20 นาที เอามาพักไว้ให้เย็น แล้วก็เอามากรอง เอามากรองให้ดีแล้วเราก็เอามาใช้ได้เลย ฉีดพ่นได้เลย ตัวนี้ตัวสูตรน็อกค่ะ
อัต อัตราส่วนนะพี่
20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเหมือนเดิมค่ะ
เป็นเผ็ดเลยพี่
เป็นเผ็ดเป็นร้อน
เผ็ดร้อน
ค่ะ เกินได้ไม่เกิน5
ไม่ต้อง
ซีซีอย่าให้ถึง30ไม่
อ๋อใบไหม้เลยเหรอพี่
ใบไหม้ค่ะ เหมือนกันยาทุกตัว อย่าให้เกินอัตราส่วนที่พี่กำหนดให้เกินได้ไม่เกิน20 ซีซีเอ้ยไม่เกิน5 ซีซี
อย่างถ้าใครไม่ อ่า ขี้เกียจทำของพี่มีขายไหม
มีค่ะ
เป็นสูตรน็อก
เป็นสูตรน็อก
อันนี้ขายยังไงครับพี่
แต่ต่อ สูตรน็อกนี่พี่ขายแค่ ลิตรละ50 บาท
ต่อเชื้อได้ไหม
ถูกกว่า ต่อไม่ได้ค่ะ <laughs> ตัวนี้ซื้อแล้วจบค่ะ
<laughs>
<laughs> ตัวนี้ซื้อแล้วจบเลย
อ๋อก็คือถ้าใครอยากจะเป็นแบบอินทรีย์นะพี่
ค่ะ ค่ะ ถ้าแนวอินทรีย์มาเลยค่ะ
มาหาพี่ได้เลยอันนี้สูตรน็อก
แนวอินทรีย์แนวชีวภาพเขาเรียกอะไร GAP อย่างเงี้ยได้ พี่ได้
อย่างเคมีภัณฑ์ก็ปรึกษาได้เลย
ได้ค่ะ คือยาเรื่องในการใช้หนอนนะคะ ถ้าเป็นเคมีก็ได้ แต่ว่า คือถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยเคมีครั้งนึงชีวภาพชีวพันธุ์นี่ครั้งนึงก็ได้สลับกันไป หรือว่าถ้าเป็นเคมีล้วนๆ คือสารเนี่ย แต่ละกลุ่มจะไม่ให้ใช้ซ้ำกัน ถ้าเราใช้สารตัวเดิม ชื่อการค้ากับชื่อสามัญตรงดูเราต้องดูที่สามัญอย่าไปเอาชื่อการค้า เพราะชื่อการค้ามันเหมือนกันหมดแหละ
อืมครับ
ให้ดูสารให้สารเนี่ยแต่ละตัวสลับกันฉีดแต่ละครั้ง
ห้ามเกินทับกันห้ามพ่นทับกันกี่ครั้งพี่
ก็สัก
ไม่เกินสาม
สามใช่ ไม่เกิน 3 ครั้ง
ไม่เกินสามเนาะ
แต่จริง ๆ แล้วพี่จะสลับครั้งต่อครั้งเลยอะ คือให้มัน
ทำไมต้องสลับครับพี่
ไม่ให้มันดื้อยาค่ะ
ไม่ให้แมลงดื้อยา
ใช่ค่ะ ไม่ให้ดื้อยาเลย
ทั้งพวก โรคพืชแล้วก็ศัตรูพืชใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนกันครั้งต่อครั้งสลับกัน
อืมค่ะ สลับกันเลย ถ้าว่าเราใช้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ ก็เหมือนเรากินแต่พาราค่ะ
ดื้อยา
ดื้อยา
ไม่หายด้วย
ไม่หายค่ะ ก็จะทำให้ดื้อยาแล้วทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้นอีก ก็พี่ก็เลยพยายามอะไรก็ได้ที่มันลดต้นทุนให้กับกลุ่มกับตัวเรากับกลุ่มนี้ค่ะ
ตอนนี้ของพี่ก็เน้นเป็นข้าวโพดเมล็ดพันธุ์อย่างเดียว
พยายาม ก็ถ้าในกลุ่มเราพี่อ่ะจริงๆพี่มีหลายหลายกลุ่มมาก
ครับ
พี่มีถ้าเด่นๆเลยของกลุ่มพี่ก็จะเป็นในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ ตัวรองลงมาก็จะเป็นเรื่องการเลี้ยงสัตว์
ของพี่เลี้ยงอะไรครับพี่
เลี้ยงแพะค่ะ
เลี้ยงแพะแล้วก็พวกมูลแพะของพี่มีการเอามาใช้ไหม
ค่ะ ก็มีค่ะเอาตอนนี้สมาชิกขาย
ขายยังไงพี่
ขายกระสอบละ40 บาท ถุงปุ๋ยอะค่ะ
40 บาทมารับที่นี่เลย
อ่า จะรับที่บ้านพี่หรือจะไปรับที่ฟาร์มเลยก็ได้ค่ะ เมื่อเช้าก็เพิ่งไปดูแพะมา <laughs> ลูกนึงพี่ว่ามันไม่น่าจะประมาณ30
กี่กิโลพี่
กว่าไหมน่าจะ 30 กว่าโลเพราะพี่ก็ไม่ได้ชั่งแต่ก็มัดแบบตึงเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนก็เหมือนพวก มูลขี้วัวเนาะ
เหมือนกันค่ะ
เท่ากันเลยปริมาณกระสอบ
แต่ว่าคือมูลขี้แพะเนี่ยค่ะเขาจะไม่ค่อยละลายมันจะเป็นเม็ดกลมๆใช่ค่ะใช่
อ่าค่อยๆพืชค่อยๆกินไปเรื่อยใช่ไหมพี่
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็น มูลสัตว์อะไรก็ช่างต้องเอามาหมักก่อนมันถึงจะดีถ้าไม่งั้นลูกหญ้า
อ่ะวิธีการหมักล่ะครับพี่
เหมือน ก็จริงๆเลยพี่ก็ถ้าเอาง่ายๆเลยก็จะเป็นกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะลดให้ชุ่มๆแล้วก็หมักไว้
ลด มูลสัตว์อะนะ
ค่ะลดมูลสัตว์อะค่ะ
แล้วทำไมต้องใช้น้ำตาลพี่
ลด ก็คือเหมือนกับให้ช่วยย่อยสลายอะค่ะพี่เอาน้ำตาลมาย่อยสลายนะแล้วก็มาเพิ่มพวก พวกปุ๋ยอะ ถ้ามันได้น้ำตาลมันก็จะหวานไง แล้วมันจะย่อยได้ง่ายย่อยได้เร็ว
เหมือนว่าเอาไปให้พวกจุลินทรีย์ใน
ใช่
ขี้แพะได้กิน
นั่นแหละได้กินแล้วก็พวกเมล็ดหญ้ามันก็จะได้เน่า
เอาเมล็ดหญ้าเน่าๆตอนนั้นใช่ไหมพี่
ใช่มันจะเน่าตอนนั้น
ต้องเอาผ้าคลุมไหม
เอาคลุมค่ะแล้วเรากำดูพอชื้นๆเนี่ยเราก็ผ้าคลุมไว้เลย
อืม
แต่ถ้าเราขี้เกียจที่ต้องมากลับกองเราเอาใส่ถุงปุ๋ย
ครับ
ใส่ถุงปุ๋ย ผึ่งไว้ตามร่มไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะวันสองวันเราก็ไปพลิกไปกลับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ ทำให้แห้งไปเองแล้วเราไม่ต้องมากรอกแล้วกรอกอีกไง ไม่ต้องมากรอกใส่กระสอบให้เสียเวลาบ่อยๆขายแพะด้วย
อืม ครับ อันนี้คือขายแพะด้วย
<laughs> ขายขี้แพะ
<laughs> แพะขายไงพี่
ก็เป็นตอนนี้ตัวผู้ก็จะโลละ100 110 บาท
อ๋อขายเป็นโลเนาะ
ใช่ค่ะ ส่วนตัวแม่พันธุ์ก็ต้องดูว่าสายพันธุ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ทั้งพืชทั้งปศุสัตว์
ใช่ค่ะ
ของพี่แก่ก็คือ
ทำ
ชำนาญเลย
ก็พอได้ค่ะไม่ถึงก็ชำนาญ
พอได้อยู่บ้านสบายๆใช่ไหมพี่
ค่ะ แต่เรื่องเลี้ยงสัตว์พี่ก็จะยกให้กลุ่มให้เขาช่วยกันทำแล้วเราก็เป็นที่ปรึกษา ไปช่วยเขาดูแลบ้าง
อืมของพี่พวก เน้นเรื่อง ยารักษาโรค
ใช่ค่ะ
ทั้งพืชทั้งสัตว์
ใช่ค่ะ
อ๋อหมอดีๆนี่เอง
<laughs> หมอทำคลอดกับหมอทำหมันนะคะนั่งอยู่เนี่ย
เออ โอ้เรียกว่าเป็นผู้หญิงเก่งมากเลย
<laughs> จ้ะขอบคุณค่ะ
ของพี่ก็ถือว่าเป็นประธานกลุ่มด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ติดต่อมาได้ที่พี่แก่เนาะ
ค่ะ
ปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ได้ยกเว้น
<laughs>
มียกเว้นบ้าง
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องจูมงคนริมโขงด้วยนะครับ